พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศวัดศิลาลำโจดบ้านหนองเขียดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะช่วงแลงๆประมาณ5 โมงแลงกว่าๆค่ะพี่น้องงานปิดทองฝังลูกนิมิตมาเบิ่งศาสตร์พี่น้องเอ้ยศาสตร์หน้าเวทีเต็มแล้วจ้า ศาสตร์หน้าเวทีหมอลำเต็มหมดแล้วพุ่นน่ะพี่น้อง
กำลังเดินเข้าสู่สถานลานบุญ
สาดเต็มแล้วค่ะสาดเต็มแล้วค่ะพี่น้อง
ได้กอง บุญต่อทุนทรัพย์อันเป็นบุญ
วัดศิลาลำโจดบ้านหนองเขียดอำเภอชุมแพงานปิดทองฝังลูกนิมิตคืนนี้หมอลำเสียงวิหคสมโภชซอดแจ้งนะคะ สาดเต็มแล้วพี่น้องสาดเต็มแล้ว5 โมงแลงกว่าๆสาดเต็มแล้วเด้อพี่น้องฟ้าวมาเด้อค่ะ
ใส่
นี่คือบรรยากาศภายในงานวันนี้นะคะ
ใส่กอง
หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรสมโภชซอดแจ้งจ้างป้างจ้าพี่น้อง วัดศิลาลำโจดบ้านหนองเขียดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเด้อจ้า
เกี่ยวกองเกี่ยวในเรื่องกองบุญต่อทุนทรัพย์ ท่านผู้ต่อสิ่งที่ต่อ